สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบ เลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรี2คน ดวงหลังสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น หมอปลายตอบว่าขอชี้แจงก่อนว่าใช้โคลศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นน่ะ การเปลี่ยนดวงทางหลวงพี่จะเปลี่ยน ในวันที่15มีนาคม แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งช่วงวันที่15กุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใหญ่ในช่วงนั้นจนถึงวันที่22กุมภาพันธ์ วงเล็บยุบสภาเหรอ หมอปลายตอบว่าไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวง พิธีกรถามว่าของใครหมอปลายตอบว่าของประเทศไทยทั้งหมด ว่าเขาจะทำยังไงขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคน คำถามถัดมาเมื่อวันที่22กุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ใช่ไหม หมอปลายตอบว่า ไม่มีไม่มีถามว่า และเห็นได้อย่างไรก็ท่านยมค่ะท่านยมบอกว่าเมื่อวานน่าจะไฟนอลแล้วจะอยู่หรือจะไปจะทำอย่างไรกันแน่ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่พูดให้ดีใจแต่คนที่ทำให้สนใจน่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่21มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่21มีคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆมีอีกหนึ่งคนคือวันที่11คุณประวิตรแต่11นี่น่ะตัดไปก่อนท่านยมบอกว่า21เนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ ประเด็นถัดมาพิธีกรถามว่า หากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหม หมอปลายตอบว่า เวลาเราจะมีรัฐบาลข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรกท่านยมจะใช้คำศัพท์ง่ายๆขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บ องค์กรของนรกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียงโต้แย้ง ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเซ็นอนุมัติแต่ละฝั่งน่ะจะต้องมีผู้นำท่านบอกว่าสองคนนี้ได้ขึ้นซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะเป็นสองคนนี้เกิดวันที่21วงเล็บจะแข่งกันอย่างไรไม่รู้หรือช้อยที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาล ไม่รู้แหละแต่ขึ้นทั้งสอง ขึ้นทั้งคู่ไม่ได้ขึ้นเดี่ยวและมีการจับมือ ประเด็นถัดมา ประวัติศาสตร์มีนายกรัฐมนตรี2 คน ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม ก็ยังไม่เห็น แต่เห็นมีการจับมือคุยกัน happy ending ไปหากันคุยกันชัดเจนร่วมกัน วงเล็บ รัฐบาลแห่งชาติหรือ หมอปลายตอบว่าวันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่า กระทบกับปากท้องของพี่น้องประชาชนมันต้องเลือกข้าง แต่งานนี้เลือกไม่ได้ วงเล็บ นี่เป็นครั้งแรกถ้าอย่างตรงไปตรงมาตามที่ท่านยมสื่อสารมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายไพรกระซิบหรือภิกษุณีปายได้ออกมาทำนายภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ที่พวกเราต้องเห็นไหม หมอปลายตอบว่า ขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกแบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟที่นี่ระเบิดที่นี่น้ำทะลักรุนแรงมีแผ่นดินทรุดขนาดหนัก มีบ้านเราหรือเปล่า ภิกษุณีปายกล่าวว่าบ้านเราน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านยมเคยทำนายถึงเรื่องควัน ที่จะทำให้เดินทางลำบากมีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว 4,000 ถึง 5,000 ไฟล์ ก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลกเลย บินไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิงภิกษุณีปลายกล่าวว่า ปีนี้คนแต่งงานก็เยอะข่าวดีเยอะคนปกติจะอิจฉาดารากันเยอะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองมุมกลับ มันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่างจริงๆน่ะเตือนในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะอย่าเป็นแต่ดารานักร้องยูทูบเบอร์ จะขาดประชากรในการทำมาหากินบางครั้งถ้าไม่ดังขึ้นมามันเครียดโรคซึมเศร้าก็มาแต่อาชีพมันหายไปเยอะ ในโลกใบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรจะหาเงินง่ายไปกว่าการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็หาเงินได้แล้ว ภิกษุณีปลายกล่าวว่าก็ต้องหาวิธีอื่นใช้ความสามารถอย่างอื่นอย่าโชว์แต่เรือนร่างใช้ปัญญาบ้างใช่ไหมถูกต้องทั้งนี้หมอปลายยังทิ้งท้ายด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้จะมีเรื่องของคดีความใหญ่โตมโหฬารคนตามกันหนักหนามากเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็จะหายเงียบไปจะมีเรื่องของมหากาพย์การหลอกลวงแบบรุนแรงมีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศจากความเชื่อความศรัทธาและความหลงงมงายโดยขาดสติซึ่งข่าวจะมาเร็วๆนี้ไม่นานนี้อาจารย์โอเล่ทักจะเกิดวิกฤตใหญ่มากๆในประเทศ เดือน 7 ถึงเดือน 8 จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเราใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจขอใช้คำว่าโลกก็ได้และเรื่องของการเงินทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ไม่เคยเกิดไม่เคยเห็นมาก่อนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดีสกุลเงินก็ดีที่มันพลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเดือน 7 ถึงเดือน 8 เป็นต้นไปต้องจับตาดู ประเด็นถัดมาเห็นว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับดาราถูกโกงด้วยเป็นดาราหลายๆคนนี่เหรอ อาจารย์โอเล่ตอบว่า ตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปการลงทุนการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาในบุคคลที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะพี่ๆศิลปินทั้งหลายจะต้องระมัดระวังจะมีข่าวปรากฏอย่างชัดเจนในเรื่องของการโอ้โหทำไมต้องทำกับฉันอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องโดนโกงอย่างนี้ล่ะ แล้วจะมีการอึกกระทึกครึกโครมในเรื่องของสัญญาและเอกสารในเรื่องของธุรกิจ ที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นมา ประเด็นถัดมาหลังสงกรานต์มีข่าวดีไหมอาจารย์โอเล่ตอบว่าข่าวดี เรื่องของบางกลุ่มแต่ผมจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในการลงทุนเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ กระเตื้องอย่างมากมาย ใครที่ขายที่ดินต่างๆตรงนี้น่ะจะคึกคักมาก เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนซื้อโรงงานช่วงประมาณเดือน 6 ถึงเดือน 7 ตัวนี้น่ะจะเห็นผล และจะมีนิมิตใหม่เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ช่วงจากเดือน 7 จนถึงปลายปีจะโดดเด่นโดยเฉพาะประเทศไทยและเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ งอเฮงมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหาถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วยเพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้นเพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้น่ะคือหนักมากคือ หน้ายิ้มไว้ก็สงสารเหมือนกันก็ห่วงใยก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้นจริงๆน่ะถอยตอนนี้จะง่ายกว่าเพราะถ้าถึงเวลาตอน 2-3 ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้น ตอน 2-3 ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้ และก็ จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงนะถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกา อย่างไรก็ตาม พระปายมองเห็นลุงไม่ยอมถอย ลุงจะต้องหาวิธีลงให้สวย แต่ลุงไม่ยอมลง เพราะฉะนั้น ลุงจะต้องหาวิธีหาพวก ลุงก็หาพวกโดยการหาคนโน้นคนนี้เข้ามาอยู่กับตัวเอง สุดท้ายแล้ว ลุงก็ตัดสินใจได้ว่า พวกที่ได้มาช่วยอะไรไม่ได้ ลุงก็เลยไปจับมือกับสีน้ำเงินและสีแดง